พลพรรคนักปรุงพลัส
ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาเตรียมส่วนประกอบของไส้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากการโขลกสามเกลอรากผักชีกระเทียมพริกไทยก่อนเลยครับ เกลือเล็กน้อยครับ พอแหลกดีแล้วนะครับ ใส่เนื้อหมูบดลงไปครับ โขลกต่อนะครับ หลังจากนั้นใส่เครื่องปรุงรสครับ น้ำมันงา เพิ่มความหอมด้วยเหล้าจีนครับ เคล้าให้ส่วนประกอบกระจายทั่วดีครับผม หลังจากนั้นใส่เนื้อปูนึ่งครับ ตามด้วยแห้วครับ เราจะคนส่วนผสมครับ ให้เนื้อปูกับแห้วกระจายทั่วดีครับนำส่วนผสมใส่ลงในถุงบีบครับ วันนี้เราจะหั่นทำเป็นสติ๊กนะครับ ดังนั้นเราหั่นฟองเต้าหู้ออกเป็นแผ่นๆครับ ไม่ต้องใหญ่มากครับ ฟองเต้าหู้ที่ยังไม่ใช้นี่เราจะต้องคลุมผ้าไว้นะครับ เพราะว่าเขาแห้งเร็วมากครับผม ทาน้ำให้ทั่วๆแผ่นแป้งครับ บีบไส้ลงไปครับ ม้วนครับผม พอใกล้ๆถึงปลายนะครับ เราใช้ส่วนประกอบของไข่ขาวครับ แล้วก็ม้วนปิดให้แน่นดีครับ นำฮ่อยจ๊อสติ๊กของเราเนี่ยขึ้นนึ่งครับ นึ่งด้วยไฟกลางเป็นเวลา เจ็ด นาทีครับ เอาละครับ หลังจากที่สุกดีแล้วเนี่ยนะครับพลแนะนำครับ อย่าเพิ่งเอาลงไปทอดตอนนี้นะครับ เราควรจะพักให้เขาเย็นลงที่อุณหภูมิห้องครับ ตอนนี้เราตั้งน้ำมันนะครับ เอาสักประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียสนะครับ ค่อยๆหย่อนลงไปครับผม เวลาที่เราเพิ่งใส่ลงไปเนี่ยครับ เสียงมันจะสู้ซ่าเลยทีเดียว เพราะว่าความชื้นยังมีอยู่เยอะนะครับ สักพักหนึ่งน้ำมันจะเริ่มนิ่งนะครับ ก็แปลว่าเริ่มกรอบแล้วครับ สีสวยน่ารับประทานมาก เพิ่มรสชาติให้กับฮ่อยจ๊อสติ๊กของเรานะครับ ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำจิ้มบ๊วยครับ ผมแนะนำให้มีติดบ้านไว้เลย เพราะว่าเป็นน้ำจิ้มที่เด็กก็ทานได้ ผู้ใหญ่ก็ชอบนะครับ ที่สำคัญของอสรเนี่ยที่พลชอบเพราะว่าเขาผลิตจากบ๊วยดองเค็มคุณภาพครับทำให้ตัวเนี้ยมีรสเปรี้ยวมีรสหวานที่กำลังพอดีครับ ที่สำคัญนะครับพลแนะนำอยากให้มีติดบ้านไว้ เพราะว่าเขาเป็นน้ำจิ้มที่ทานกับของทอดอะไรก็อร่อยครับ นอกจากนั้นนะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบ น้ำจิ้มบ๊วยเนี่ยเราเอามาทำเครื่องดื่มก็ได้นะครับ ง่ายๆ ใส่น้ำแข็ง ใส่โซดาลงไปคนให้เข้ากัน หรืออยากจะทำเป็นของหวานนะครับ ลองทำเป็นเจลลี่นะครับ เอาไปเจือจางด้วยน้ำนิดนึง แล้วก็ใส่เจลาตินให้เขาเซตตัวนะครับ รับรองครับว่าติดใจแน่นอน วันนี้พลนำมาเสิร์ฟง่ายๆกับฮ่อยจ๊อสติ๊กของเราครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูของทอดง่ายๆ ที่พลแนะนำอยากให้เพื่อนๆได้ลองทำดู ลองดูนะครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ